คุณเชื่อหรือไม่ครับ ตาพวงแห่งธี่หยดสองและพี่มากพระโขนง อาจเคยเจอกันมาก่อน คำเตือน คลิปนี้อาจมีสปอย ในช่วงต้นเรื่องของธี่หยดสองนะครับ จะเห็นว่ามีกลุ่มทหารที่นำโดยตะพวงและคณะกำลังเดินทางหนีข้าศึกด้วยสภาพสะบักสะบอม ถ้าดูจากปีพศแล้ว จะเห็นว่าสงครามที่ตรงกับช่วงนั้นก็คือสงครามเชียงตุง และจากข้อมูลในเรื่องนางนาคพระโขนง ยุคสมัยอยู่ราวๆปลายรัชกาลที่สามและต้นรัชกาลที่สี่พี่มาก ก็โดนเกณฑ์ไปรบด้วยเช่นกัน สงครามเชียงตุงเกิดจากอาณาจักรสยามรัตนโกสินทร์ ที่จะเข้าครอบครองรัฐเชียงตุง ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของพม่า จากการที่เจ้านายไทยหรือเชียงรุ้ง ได้เข้าแปรพัก จากพม่ามาขอสวามิภักดิ์ต่อไทย ฝ่ายสยามเห็นว่าหากจะยกทัพไปโจมตีเมืองเชียงรุ้ง จะต้องครอบครองเมืองเชียงตุงให้ได้เสียก่อน นำไปสู่สงครามตีเมืองเชียงตุง แต่เดิมไทยเคยส่งกองทัพไปตีเชียงตุงหนึ่งครั้ง ในสมัยรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ร่วมกับฝ่ายอาณาจักรล้านนาเชียงใหม่ โดยให้ฝ่ายล้านนาเป็นผู้รับผิดชอบในการตีเมืองเชียงตุง ทัพไทยเกือบจะตีเมืองได้ แต่ความขัดแย้งภายในเป็นอุปสรรคทำให้การโจมตีเมืองเชียงตุงในพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม นี้ไม่ประสบความสำเร็จ และสงครามตีเมืองเชียงตุงครั้งที่สอง ซึ่งกินระยะเวลายาวนานถึงสามปี คือช่วง พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า จนถึง พศ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อยู่ในช่วงรัชกาลที่สี่ ฝ่ายไทยได้ยกทัพไปตีเมืองเชียงตุงถึงสองครั้ง โดยครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า โดยจัดทัพเข้าตีเมืองเชียงตุงด้วยตนเอง โดยได้รับการสนับสนุนจากหัวเมืองล้านนา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชกระแสให้กรมหลวงวงศาธิราชเข้ายึดเมืองเชียงตุงให้ได้โดยเร็ว เนื่องจากฝ่ายพม่ากำลังเสียทีพ่ายแพ้ให้แก่อังกฤษ หากอังกฤษเข้ายึดครองพม่าได้ทั้งหมด อังกฤษจะสามารถเข้าแทรกแซงเมืองเชียงตุงได้ ทำให้การยึดเมืองเชียงตุงยากขึ้นไปอีก ทัพสยามและล้านนาหลังจากสู้รบกับเชียงตุงเป็นเวลาเจ็ดวัน เมื่อไม่สามารถตีหักเอาเมืองเชียงตุงได้จึงล่าถอยลงมา และก็มาถึงการตีเมืองเชียงตุงครั้งที่สอง เกิดขึ้นตั้งแต่พศสองพันสามร้อยเก้าสิบหก ถึงพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ฝ่ายพม่าส่งแม่ทัพเมืองนายชื่อว่ามหานรธามาร่วมป้องกันเมืองเชียงตุง เมืองเชียงตุงมีกำลังมากกว่าครั้งก่อน กรมหลวงวงศาธิราชสนิททรงยกทัพเข้าไปชิดเมืองเชียงตุง โจมตีจนสิ้นเสบียงอาหารและกระสุนดินดำ ไม่สามารถยึดเมืองเชียงตุงได้จึงถอยทัพออกจากเมือง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้า ทรงมีพระราชวินิจฉัยว่าเมืองเชียงตุงอยู่ห่างไกล ภูมิประเทศเป็นภูเขา เดินทางขนส่งเสบียงและอาวุธลำบาก ทำสงครามต่อเนื่องยาวนาน ยังไม่สามารถยึดเมืองได้ ทำได้เพียงโจมตีแบบกองโจรเท่านั้น จึงมีพระราชโองการให้ยกทัพกลับกรุงเทพ สุดท้ายเมื่อสยามไม่สามารถยึดเชียงรุ่งได้ และฝ่ายพม่าถูกอังกฤษเข้ายึดครอง เมืองเชียงรุ่งสิบสองปานนาจึงเป็นส่วนหนึ่งของจีนในที่สุด และในนางนาคพระโขนงเวอร์ชันละครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นฝีมือกำกับของคุณทวีวัฒน์วันทา ผู้กำกับเดียวกับธี่หยดสอง ซึ่งไม่รู้ว่าพยายามให้ทั้งสองเรื่องอยู่ในจักรวาลเดียวกันหรือไม่ ทั้งเครื่องแต่งกายของทหาร และในฉากแรกของธี่หยดสอง คือแรมห้าค่ำเดือนสี่ ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือก็คือ สิบแปด มีนาคม สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คือวันที่ถอยทัพออกจากเมืองหลวยไปเมืองเหล็ก เพราะไม่สามารถยึดเมืองเชียงตุงได้ และในนางนาคพระโขนง ใน อี พี แรก ตอนที่พี่มากไปรบ เดือนหกแรมสิบเอ็ดค่ำ ปีขาน ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือก็คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คือวันที่ถอยทัพมาจากเมืองเชียงตุง เป็นการเสร็จเรื่องรบพม่าที่เมืองเชียงตุงเพียงเท่านี้ ทั้งสองเหตุการณ์อยู่ห่างจากกันแค่ หกสิบ กว่าวันเท่านั้นเอง ฉะนั้นแล้วเป็นไปได้ว่าทั้งตาพวงและพี่มากอาจเคยเจอกันในสงครามเชียงตุง หรืออาจจะคาดกัน เพราะไปรบกันคนละรอบ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม หากชอบกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ในวันนี้พี่แมวพามู สวัสดีครับ